คครรััับบผมกปตันรรนี้เราซ้อมมากี่วันสองอาทิตย์กับสามอาทิตย์ซ้อมอยู่ที่ค่ายสิทธิ์ไทยแลนด์ที่เชียงใหม่ครับที่เดิมเลยแล้วใครไปช่วยเป็นคู่บอลซ้อมไฟนี้ก็มีเนื้อัคฆ์ไทยรองคำแล้วจริงซ้อมก็หลังขยันนะครับอ่าพวกในค่ายเยเอะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับสิบแปดปีครับสูงเท่าไหร่หนึร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับน้ำหนักปล่อยตอนนี้ห้าสิบเก้าห้าสิบแปดมวยสไตล์ไหนครับฟรีเมอครับวันนี้มาเจอคู่ปรับเก่านะมีโลดเจอกันมาสองครั้งเป็นไงทั้งสองครั้ง แพ้ครั้งหนึ่งเสมอครั้งหนึ่งรั้นานยังประมาณก็นานรับหลายปีแล้วโอ้แล้ววันนี้มาเจอไฟสามครับที่วันนี้เอาคืนเขได้ไหมเอาคืนที่ไปแพ้เขาแพ้แบบไหนเบียดกันหรือว่าขาดเบียดครัเพรไปเบียดกันแล้วไปพลาดไปปลายนี่เหรอครับอืมแล้ววันนี้เลยต้องมาเจอกันใหม่ครับวันนี้มั่นใจเลยครับผมทุกครั้งที่ต่อยตรงนั้นเบียดประมาณร้อย จำไม่ได้ครับแต่ไม่เกินร้อยสิบห้าครับจากนี้มันวันนั้นไม่ต้องไปคิดถึงแล้วนะครับวันนี้มาเจอกันใหม่ครับผมแล้ววันนี้ต่อยร้อยยี่สิบเอ็ดเมื่อเช้ามาเป็นไงรถเท่าไหร่มาลดจุดเก่าจุดเก่านี่ก็ผ่านเร็วไปแล้วครับร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสมบูรณ์แข็งแรงนะครับผมแล้วล่าสุดต่อยใครไปต่อยกับดอกไม้ป่าไปกี่มั้งแพ้นอกครับแพ้นอกไปโดนอะไรวันนั้นโดนศอกครับจังหวะพอดีเลยหล่นเลยวันนั้นเวทเท่าไหร่ร้อยยี่สิบเอ็ดก็เวทนี้เลยวันนี้้้้พออมมาาาาาแแจงงเเเกิดดลลววหััตคคคืนยรบ ไฟนี้คิดว่าม,ามั่นใจเลยมั่นใจครับคุมมากี่กิโลไฟนี้สามสามีส่โลต่อยมวยไทยมาทั้งหมดหกสิบครั้งค,คนจังหวัดสกลนครเด็กสกลอ่ะฝ<อ>ากเชิญช่วยแฟนคลับล้วหน่อยฝากแฟนคลับช่วยเชียร์เราเป็นกำลังใจนะครับไฟนี้จะไม่ทำอะไรผิดหวังคราพอมาแจ้งเกิดน,นะเอาชน,นะนะอ่ะขอโชคดีครับโชคดีครับไป